สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมา ทบทวนเรื่องเศษส่วนกันนะครับ ที่เราต้องทบทวนเรื่องเศษส่วนกันก่อนครับ เพราะว่าเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือ จำนวนคละครับจำนวนคละกับเศษส่วนนั้นมีความสัมพันธ์กันนะครับ เศษส่วนที่เราเรียนกันอยู่นะครับ จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ มีอยู่ 2 แบบ แบบที่ 1 คือ เศษ ส่วนแท้ เศษส่วนแท้ก็คือเศษส่วนที่มีเศษน้อยกว่าส่วน นั่นเอง อย่างเช่น3ส่วน5 3ส่วน5นี้เรียกว่าเป็นเศษส่วนแท้ เพราะว่า เศษน้อยกว่าส่วน เศษส่วนแบบที่ 2 ก็คือเศษเกิน เศษเกิน เศษเกินคืออะไร เศษเกินก็คือเศษส่วนที่มี เศษมากกว่าส่วนนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น5ส่วน3 5ส่วน3เรียกว่าเศษเกิน เพราะว่า เศษมีค่ามากกว่าส่วนนั่นเอง ทีนี้เศษเกินจะ เขียนให้อยู่ ในอีกรูปแบบหนึ่งได้นั่นก็คือจำนวนคละ จำนวนคละ เศษเกินสามารถเขียนอยู่ในรูปจำนวนคละได้ ครูจะสาธิตวิธีการทำ5ส่วน3ให้เป็นจำนวนคละนะครับ การทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละมีหลักการง่ายๆ ก็คือเอาส่วนไปหารเศษ จากรูป5ส่วน3เอาส่วนมาหารเศษก็จะได้เป็น3หาร5 3เป็นส่วนตัวนี้นำมาหารเศษก็คือ5ตั้งหารออกมา3 1เป็น3 3 2 6ได้3 1เป็น3 5ลบ3เหลือ2ทีนี้ เราก็นำผลจากการหารตัวนี้ มาเขียนเป็นจำนวนคละ การหารเศษเกินจะมีเศษเหลือ อันนี้เราไม่ต้องไปใส่ทศนิยมเพื่อหารต่อนะครับ ให้พอแค่นี้ การเขียนเป็นจำนวนคละนะครับ 1 ที่อยู่ตรงนี้ จะกลายมาเป็น จำนวนนับหน้าเศษส่วน เศษ2ตัวนี้จะกลายมาเป็น เศษ 3 ตัวนี้ จะกลายมาเป็น ส่วน ได้แล้ว1เศษ2ส่วน3นะครับ1เศษ2ส่วน3ซึ่ง1เศษ2ส่วน3นั้นก็มาจาก เศษเกิน5ส่วน3นั่นเอง ทีนี้ ถ้าหากเราสามารถแปลงเศษเกิน5ส่วน3เป็นจำนวนคละได้ เราก็ต้องสามารถแปลงจำนวนคละกลับไปเป็นเศษเกินได้เหมือนกัน การแปลงจำนวนคละกลับไปเป็นเศษเกินนั้นนะครับ หลักการง่ายๆเลยก็คือ เอา 3 มาคูณ 1 แล้วบวกด้วย 2 อย่างนี้ครับ 3 คูณ 1 บวก 2 ส่วนด้วย ส่วนนี้เราก็ยก 3 ตัวนี้มาเลย 3 คูณ 1 บวก 2 ผลลัพธ์ที่ได้จะกลายเป็นเศษ ส่วนก็ยก 3 ตัวนี้มาเลยครับ ทีนี้เรามาหา ผลลัพธ์กัน 3 คูณ 1 ได้ 3 3 บวก 2 ได้ 5 ก็จะได้ 5 ส่วน 3 เห็นไหมครับ 1 เศษ 2 ส่วน 3 คือจำนวนคละ ที่เกิดจาก เศษส่วน 5 ส่วน 3 ทีนี้พอเราแปลงจำนวนคละ 1 เศษ 2 ส่วน 3 กลับมาเป็นเศษส่วนมันก็จะได้ 5 ส่วน 3 เหมือนเดิม อันนี้คือความสัมพันธ์กันนะครับของจำนวนคละ กับเศษเกิน สำหรับคลิปนี้ครูก็จะพอเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าทบทวนเรื่องเศษส่วน คลิปต่อไปเราจะมาเรียนกันในเรื่อง การบวกลบจำนวนคละครับ